น้ำหวานกับบีบีอยู่นู่น
หล่อมากเลยไอ้เหี้ยหล่อมากอ่ะไอ้เหี้ย
หล่อมากอีดอก อียูหล่อมากพี่วาวจะฆ่ากูแล้วไอ้เหี้ย
สภาพ ตอนนี้เรามารับคนไร้บ้านไปเที่ยวนะคะทุกคน โอ้โห แสง ปันช้า ช้า ช้า ทุกคนรอหมดเลย โอ้โห ช้า ตอนนี้เราก็ถึงที่พักแล้วนะคะทุกคน ห้องเราก็จะเป็น อันเนี้ย โอ้โห ไม่ได้เตรียมกันเลย เอาเพื่อนหายไปไหนหมดเนี่ย
มาดูห้องน้ำจ้ะ
ดูห้องน้ำไหนไหนไหนดูห้องน้ำดูห้องน้ำเป็นยังไง
อันนี้คือ shower นะคะอันนี้
โอ้ตายเหี้ย เอาละค่ะทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะไปที่คอนเสิร์ตนะคะ
เย่
แต่ว่าก็คือคอนเสิร์ตอ่ะมันเริ่มตอน6 โมงแต่ว่าตอนนี้ก็
6 โมงปะ
ตอนนี้มัน6กี่โมงแล้ว6 โมงครึ่ง
6:42แล้วค่ะ
เห็นไหมตอนนี้ก็คือ6:42นะคะก็
ให้คุกกี้ทำนายกันค่ะว่าจะได้
มันจะได้เข้าไหม
ไปคอนหรือว่าจะได้กลับคอนโดนะคะ แล้วไปนอน
ก็เจอกันค่ะ
Sometimes I feel like I wanna die, but mama told me you gotta be patient, patient. I gotta go with the flow. It's not the end of the day, I'm just a past. It's time to walk away. ตรงนี้ทั้งข้างหลังก็อย่ามาแค่ได้มองเธอตรงนี้แค่ได้ อาจจะรู้สึกว่าคนตัวคนนี้ คงก็น่ารัก
แล้วกูแบบมึงเขาชี้กู
หล่อมากใช่ป่ะหล่อมากเลยเนาะ
หล่อมากหล่อมากอีดอก
หล่อมากเลยหล่อมากเลยไอ้เหี้ยหล่อมากอ่ะไอ้เหี้ย
อียูหล่อมาก
สดใสสดใสสดใสจังเลย
สงสัยพ่อมึงกับปิดเถอะ
Morning ค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลา 8 โมงของวันที่ 2 ของ huahin ทริปนะคะ เสียงอาจจะดูแตกหนุ่มนิดนึง เนื่องจากเมื่อคืนแบบว่า ประมาณนั้นแหละค่ะทุกคน ก็ วันนี้ก็ไม่ได้มีแผนจะทำอะไรมาก แต่ว่าเพื่อนอยากเล่น banana boat นะคะ แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นเราจะไปเดินโต้รุ่งกัน สนุกอยู่ไหม
Squeeze, squeeze, squeeze.
ตอนนี้เราก็กำลังจะพาเพื่อนไปเล่น banana boat นะคะ
มาดูกันนะคะว่าทะเลตรงนี้จะมี banana boat ให้เราเล่นหรือไม่
จุดนี้ก็คือ <laughs> ร้อนสัตว์ แต่ว่าเราก็จะมาดูกันนะคะ ว่าจะมี banana boat ให้เพื่อนเล่นหรือเปล่า ไหน banana boat มึงอะ
มีโดนัทด้วย banana boat อยู่
ไหน ทุกคนขณะนี้อยู่ที่ทะเลทรายซาฮารา เพื่อนมีความสุขกับการ <laughs> ได้เหยียบทราย แต่กูไอ้เหี้ยร้อนมาก มึงมันร้อนมากอะ ตอนนี้เพื่อนเราก็เตรียมพร้อมที่จะเล่น banana boat แล้วนะคะ ผู้กล้า <laughs> วิ่งไปถามราคา banana boat
One eternity later.
น้องมาจากไหนอ่ะ
ตอนนี้ชายชาตรีของเราก็ได้กลับมาแล้วนะคะ พร้อมกับสภาพที่อิดโรย
เท่าไหร่ ได้คำตอบไหม
ไม่ได้
ไม่ได้คำตอบเหรอ อ้าวแล้วเมื่อกี้ไปคุยกับพี่เขาพี่เขาพูดอะไรบ้างอะ
เขาไม่ใช่คนขับ banana boat เขาไม่ใช่คนขับ banana boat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 
ไอบีบอก มีใครใจกล้าเดินไปที่น้ำทะเลกับกูไหม <laughs> อีปั้นอีกแล้ว <laughs> มันแบบ กูไม่มีอะไรจะเสียแล้ว กูลงไปก็ได้ ตอนนี้ก็คือ <laughs> ไอ้เหี้ยอีปั้นนอนแล้ว <laughs> ไอบีกระโดดรถเต้นส่วนอีปั้นนอน มึงเขาเป็นไรอ่ะ มึงเพื่อนกูเป็นไรอ่ะ
อ๋อ เออ ไปถามไง
เอาละ4x100เพื่อ banana boat ต้องทำได้ ทำได้เว้ย ปั้นมึงสู้ <laughs> มึงกูงงมากเลยอ่ะ คนเรามันจะอยากเล่น banana boat ได้ขนาดนี้เหรอวะ เอาล่ะทุกคนในขณะที่เพื่อนของเราอีกสองคนกำลังเล่น banana boat กับโดนัทอยู่นะคะ แล้วก็จะมา <laughs> กินอีกแล้ว กินไข่ปิ้ง
น้ำหวานกับบีบีอยู่นู่น แต่ว่าแบบมันคือมันไป ไอ้คนลงทุนเลยมาถ่ายฟลอกเนี่ยไอ้น้ำหวาน มันกูจะลง กูจะตกน้ำแล้ววะ โอ้ยสภาพ โอ้ยังขาอยู่ สภาพ จะตายแล้ว โอ้ ยัง ว่ายไม่ไปแหละ เออ ไอ้ปานกูขึ้นไม่ได้กูวิ่งไม่ถึง
เป็นไงอร่อยปะ
มันไข่ตุ๋นอะ
<laughs>
ปิด สนุกมาก น่าจะมีอีกรอบหนึ่ง กำลังจะล้มแล้ว ไอ้พวกนั้นมันก็ถ่ายอะไรกันก็ไม่รู้ชิวๆกันนะคะ โอ้โอ้โอ้ โอ้ล้มว้าว โอ้โอ้
ไอ้เหี้ยแรงมากอ่ะ
ไอ้ห่า ได้ค่ะ
โทบี้ โทบี้
ต่อไปนะคะ หลังจาก banana boat เราก็จะมาเล่น โดนัท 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 อีกคนนี้คือไม่ไหวแล้ว สภาพคือแบบ
ตอนนี้ก็เล่นโดนัทแล้วนะคะ อันนี้คือโดนัท โอ้เลี้ยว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 อ้าวเป็นยังไงเลี้ยวไปอีกหนึ่งโอ้เด้งเด้ง
พี่วาวจะฆ่ากูแล้วไอ้เหี้ย
1 hour later.
<laughs> เอาล่ะ กลับมาแล้วนะคะ สภาพ บอกอะไรไม่ได้นอกจากคำว่าสภาพ <laughs> เหมือนจะวูบ <laughs> เหมือนจะวูบ <laughs>
และที่เหี้ยที่สุดคือ
น่ารัก
ไอ้เหี้ยจี้เตะหน้ากู
ขี่มาไหมอยากขี่มาไหมอยากขี่มาไหม
อยากขี่
อยากขี่ไหม
2 seconds later.
ตอนนี้เรากลับมาอยู่ในห้างแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปซื้อของเข้าคอนโดแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นไปโต้รุ่งกันค่ะ สภาพเป็นยังไงบ้างคะ
เหนื่อยค่ะอยากนอน
สภาพเป็นยังไงบ้างคะ
เละ
เละ ตอนนี้ก็เป็นเวลา1 ทุ่มนะคะ แล้วก็เรากำลังจะไปที่ไหนคะ
ตลาดโต้รุ่ง
ใช่ค่ะ เราจะไปหาของกินนะคะ แต่ว่าเราจะไม่มีการเปิดแมสนะคะ ก็ภาพที่ได้ก็อาจจะเป็นแค่อินเสิร์ตต่างๆ แล้วก็เดี๋ยวเอากลับมากินที่ห้องนะคะ เจอกันค่ะ
ตอนนี้เราอยู่แล้วอยู่ที่โต้รุ่งแล้วนะ
อยากกินอะไร อยากกินอะไร
หมีอยากกินปลาหมึก
โอเค
ย่าง
จัดไป
ไปค่ะ
จัดไปค่ะทุกคน มึง
ปลาหมึกตัวใหญ่ๆ ตัวเบิ่มๆ
<laughs> ได้อะไรมาได้อะไรมา
หมูอะไรเนี่ย
โคตรน่าตื่นเต้นอะ ได้อะไรมาคะ
กางเกงช้าง
คอนเทนต์คอนใจ
ป้าบอกว่ามันไม่ขาดง่ายแบบอันอื่นด้วยก็เลยแบบก็ได้
เดี๋ยวจะคอยดูว่าจะขาดง่ายหรือขาดไม่ง่ายสรุปใส่พรุ่งนี้ขาดงงยังไง ยี่หมาหมดแผง เอาละค่ะทุกคน วัยรุ่นคนละครึ่ง
ข้าวเหนียวทุเรียนอันนี้หวาน หวานค่ะ
หวานจ้า
ขอกล่องหนึ่งค่ะ
ราคาตามด้านบนนะครับ
ไอจีจี้กินอีกแล้วนะคะทุกคน วัยรุ่นคนละครึ่งสงสัยวันนี้เล่น banana boat เยอะ เล่นโดนัทเยอะ ขี่ม้าบ่อย ทุกคนอาจจะเห็นว่า คนเยอะนะคะแต่ว่าถ้าคุณสังเกตดีนั้น
มีตัวอะไรตรงนั้นคะ
มีคนหนึ่งที่ไม่ไหวแล้วนะคะ
Hello darkness my old friend.
ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงห้องแล้วนะคะก็คือรถติดมากรถติดมากร้อนมากแต่เราก็ถึงห้องแล้ว
ทุกคนนี่นะคะซี่โครงหมดแล้ว
แซ่บแซ่บบอ
จับอีลี
จิ้มอย่างนี้ขึ้นมาแล้วก็
พริก เป็นไง จีจี้อีทแหลก
I don't usually cry at all, but why is it always
Ranging from a movie scene to made up people in my dreams. The last time if I
ชันสูงไม่ผ่าน
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ป่า
ป่าใช่คิดเลยป่า แบบแม่งเหมือนแบบหนังไซไฟอะที่แบบตกไปแล้วโดนดูดอะ
<laughs> ทุกคนดูค่ะ โอ้
มึงคิดดูดิตกไปแล้วแบบไอ้บีมึงคิดดูมึงเคยดูหนังแบบไซไฟป่ะที่ตกไปแม่งโดนดูดลงไปเลยอะเหี้ย
นี่คือต้นกงกลางกูยังไม่ได้เปิดคลิปเลยว่ากูอยู่ไหน <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันที่ วนอุทยานปราณบุรีนะคะ พาเพื่อนมาเดินเล่น <laughs> มาเดินเล่นป่า
ป่าโกกา
โอ้โห วันนี้เราเดินมา300 เมตรแล้วนะคะ อันนี้โป้งขาว
อันนี้กางเกงดำ
อันนี้ เกงดำ อันนี้เกงช้าง
อันนี้กางเกงสีขาว
ประตูป่าชายเลน
แพรกแพรกนี่คืออันที่อันชอบแบบเวลาแบบแซงคิวอะไรอย่างเงี้ยนะ
มันแทรก
จะ แทรกนี่ใช่เวลาแบบว่าผู้ชายเขาทำผมแบบ
นั่นแสกกลาง
แยก
เฮ้ยทุกคนมีลำธารด้วย
อยาก
<laughs> ปลอมเปลือย
ปูสีสวยปูสีสวย
ไหนวะไหนวะ ไหนวะไหนวะไหนปูวะ
ไปแล้วไปแล้วนี่
อ๋อไหนไหนไหน
แล้ว
ไหนวะไหนวะ ไหนวะอีกที่หาไม่เจอ
มึงมาดูมุมนี้
โอ้เธอ กูไม่เห็นในกล้อง อ๋อนี่ไงนี่ไงปู น้อง
นี่คือจากที่อ่านจากป้ายนี่ก็จะเป็นปูเสียมแก้มแดงนะครับแต่ว่าแดงแดงกว่าปูน่าจะน่ากว่า
<laughs>
สมัยอะปูสมัย
ปูสแหม
ปูสมัย
ร้องปูแสมเฉยร้องปูแสมเฉย
ก็นึกว่า
ภาษาไทยไม่ค่อยแข็งแรงอะแบบว่า
ภาษาไทยไม่ค่อยแข็งแรงครับ
เป็นลูกครึ่งนิดนึง
ผมไม่อ่านว่าแซมก็ดีแค่ไหนแล้ว
<laughs> มาเอาอะไร Morning วันที่ 4 ค่ะทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนคะ
วันนี้เราจะไปกิน brunch ที่ Marzipan นะคะ
ใช่ค่ะ หิวแล้ว หิวแล้ว หิวแล้วหิวแล้ว
คนนี้หิว
หิวมาก
คนนี้หิว
หิว
ค่ะหิว
หิวมาก
มาก
ตั้งแต่แบบ8 โมง
เดี๋ยวไปรอดูจีจี้อิทแหลกนะคะทุกคน รู้เลย อืม อืม อืมสูงยันหอเอเฟลเลยมั้ง นี่เราทำการขอเพื่อนชิมมาแล้วค่ะ ชิม round two ไม่อิ่มเหรอ ไม่อิ่ม อร่อยไหมอร่อยไหม
5 minutes later.
จานที่ 3นะคะ
สามอะไร
น้อง น้องเขาไม่อิ่ม
3 weeks later, many months later.
So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one.
Round 100. เนี่ย มาอีกแล้ว อ่ะ เชิญเลย เห็นเพื่อนมีความสุขแล้วก็ดีใจ ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่กันที่คอนโดแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวตอนเย็นเราจะไปที่ rooftop <laughs> เดี๋ยวตอนเย็นเราจะไปที่ rooftop นะคะ เพราะว่าตอนนี้เพื่อนๆเราก็สลบกันหมดแล้วค่ะ อีกคนหนึ่งขี้อยู่ในห้องน้ำ <laughs> เดี๋ยวถึง rooftop แล้วเจอกันนะคะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2:15นะคะ ทุกคนอยู่บนเตียงไอ้นี่ก็ยังนอนอยู่ แต่ว่ามีคนนึงจะไปไหน
จะไปออกกำลังกายที่ยิม
ค่ะ ก็ เกิดความรู้สึกผิดขึ้นมานะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะไปออกกำลังกาย จีจี้สู้ๆนะ ฝากไม้ต่อด้วย สู้ๆ
สวัสดีค่ะ และตอนนี้ก็มาถึงรายการของจีจี้นะคะ เนื่องจากว่าเพื่อนๆหรือน้ำหวานนั้นกับบีและข้าวปั้นไม่มีใคร จะมาด้วย เพราะว่าเรากำลังจะไปยิมเพื่อออกกำลังกายกันนะคะ ซึ่ง เป็นการ burn สิ่งที่กินมาทั้งหมดใน 3 วันที่ผ่านมา <sighs> ไม่มีใครมาด้วยเลยนะคะ แล้วก็เดินคนเดียวนะคะ เปล่าเปลี่ยว <sighs> อากาศฝนก็จะตก แล้วเพื่อนก็ไม่มี ก็ รอชมนะคะ การออกกำลังกายของจีจี้
1 hour later.
เราจะมาลองชิม ม็อกเทล ชื่ออะไรก็ไม่รู้กันนะคะ สั่งมาเพราะว่าเขาบอกว่าสีสวย น้ำทับทิม เสียงเพลงดังมาก อันนี้คือหยิบไปเลยเหรอ อันนี้คือน้ำโชค